สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและสมาชิกที่รักทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอเรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังในตอนต่อไปนี้นะครับ มันเป็นเรื่องลี้ลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ดิฉันอายุ 32 ปี มันเป็นเรื่องเล่าจากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นพนักงานขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ดิฉันได้มีโอกาสไปทำงานในต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ แต่ละจังหวัด ที่ไปทำงานนั้นเราต้องพักเป็นเวลาหลายๆวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้น บางทีก็มีทั้งที่ดีและที่ไม่ดี แต่สถานที่หนึ่งที่ทำให้ฉันลืมมันไม่ลง มันเป็นสถานที่ที่ทำให้ มันจำขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้นะ ดิฉันกับกลุ่มของเราได้มอบหมาย ให้ไปทำงานประชาสัมพันธ์สินค้า ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เป็นเวลา3 วันนะคะ ดิฉัน ได้ให้น้อง กลุ่มคนหาสถานที่พักเหมือนเคย แต่รอบนี้หาที่พักยากเป็นพิเศษ เพราะช่วงเทศกาล หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จนมาเจอที่หนึ่ง เป็นที่พักที่ห่างจากตัวอำเภอพอสมควร ที่พักข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้สองชั้นนะครับ ดูรวมๆแล้วก็โอเคจึงตัดสินใจพักกันที่นี่ ดิฉันไม่คิดเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ก่อนที่จะเดินทางทุกครั้ง เราก็จะรวมกลุ่มกันไปทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง เราเลือกไปทำบุญที่วัด ย่านหนึ่ง ในฝั่งธน เป็นวัดประจำ ที่เราไปทำบุญก่อนเดินทางกันเป็นประจำ เราเตรียมสังฆทานและดอกไม้ต่างๆ ไปถวายพระ ก่อนจะกลับจากวัดนั้นพระท่านได้ทักว่า รอบนี้พวกเอง คงไปมา ไม่ครบ นะทุกคนนะ แล้วแต่บุญวาสนา พวกเราต่างหันหน้ามองกัน พี่คนในกลุ่มเลยถามว่า มีอะไรกันหรือเปล่าหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้า แต่ละคน แล้วพูดอะไร เวลานั้น หลวงพ่อก็ได้หยิบขันน้ำมนต์มาพรมใส่ให้พวกเรา ว่าแล้วก็พูดขึ้นว่า อาตมาเป็นพระ พูดอะไรมากไม่ได้หรอก แล้วแต่บุญแต่กรรม ของแต่ละคน ในเวลานั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรกันเลย ยังแซวคนในกลุ่มกันว่า สงสัยพี่ในกลุ่มจะได้เมียเป็นคนอีสาน คงไม่ได้กลับมาทำงานพวกเราแล้วนะ เราพูดกัน พลางล้อเล่นกันไปพลาง สนุกสนานกัน พอดิฉันกลับมาถึงบ้าน ท่านเตรียมเสื้อผ้าของใช้ต่างๆลงกระเป๋า เพื่อจะเดินทางในวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่ดิฉันกำลังจะนอนรู้สึก ครึ่งหลับครึ่งตื่น ไม่รู้ว่าขวัญไปหรือเปล่า ดิฉันเห็นภาพของยายของดิฉันมาบอกว่า อย่าไปเลยนะ พร้อมกับดึงมือของดิฉันไม่ให้ขึ้นรถตู้ พอพูดจบ ฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้สึกเจ็บข้อมือ ทันทีเลย รู้สึกปวดปวด ดิฉันงงมาก มันคือความขวัญหรือว่าเราคิดมากไปเอง เพราะปกติดิฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ดิฉันพยายามจะไม่คิดอะไร พอถึงในตอนเช้า ก่อนจะออกจากบ้าน ดิฉันก็เห็นกลุ่มของพวกเราที่ถ่ายรูปกันหล่นลงพื้น กระจกแตกกระจาย ด้วยรถตู้มารอรับที่หน้าบ้าน เราเลยตะโกนบอกแม่ให้เก็บด้วย เพื่อนๆมารอรับแล้ว ดิฉันก็รีบเอาเครื่องใช้สัมภาระต่างๆขึ้นรถไปทันที ในขณะที่รถออก ดิฉันมองกลับไปที่บ้าน เห็นคุณยายมายืนรออยู่หน้าบ้าน ดิฉันตกใจมาก รู้สึกหน้ามืด และกังวลมากในตอนนั้น รู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับการเดินทางในครั้งนี้ เหมือนมีลางบอกเหตุหลายๆอย่าง ที่ไม่สู้ดี แต่ก็ไม่สนใจ พยายามรีบไปทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้าน ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัด ฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกที เพื่อนๆต่างพากันนอนพักผ่อน ดิฉันเล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆ แต่รถก็ค่อยๆ หยุดลงข้างหน้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถติดยาว และรถของเราก็ได้ขับผ่านไปได้เห็นอุบัติเหตุ รถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ชนกัน คนขับมอเตอร์ไซค์โดนรถที่ตามมาทับเหยียบซ้ำ เหยียบไปครึ่งศีรษะสมองไหล เป็นภาพที่สยดสยองยิ่งนัก แต่ผิดสังเกตไว้ว่า วันนั้น เราเห็นคนยืนใต้ต้นไม้กำลังมองมาที่อุบัติเหตุ คนที่มองมาเหมือนกับคนขับมอเตอร์ไซค์มาก เราคิดว่าคงจะใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกใครเลยว่าเราเห็น ทำอะไรไม่ถูก แต่ได้แต่ข่มตาหลับ ในที่สุดรถก็เข้ามาถึงในตัวเมือง เราก็ได้แวะซื้อของกันข้างทาง เพื่อนๆและดิฉัน ทำ หน้าตาไม่สบายใจ ก็พากันถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า ดิฉันก็เลย บอกว่าไม่มีอะไรหรอก ปวดหัวนิดหน่อย ไม่อยากจะให้เพื่อนไม่สบายใจในขณะนั้น ดิฉันได้เห็นเหมือนกัน พี่น้องแฝดในกลุ่มทั้งสองคนไม่มีศีรษะ ดิฉันตกใจทรุดลงไปกับพื้น ตกใจกับภาพที่ได้เห็น ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีเลย ขอไปนอนพักบนรถตู้ก่อน ทุกคนรีบซื้อของแล้วก็ขึ้นรถตู้ เราเพราะเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ในขณะที่กำลังขับ รถไปที่พักนั้น ก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงขับรถตู้ ก็บอกว่า รู้สึกไม่ดีตั้งแต่ขับเข้าจังหวัดแล้ว เหมือนมีอะไรสักอย่าง ลุงคนขับรถตู้ เหมือนกับคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้ด้วย เราก็เลยคุยกันว่า กลับกันก่อนไหม หลังเทศกาลค่อยมาทำงานใหม่ แต่พี่หัวหน้า ก็บอกว่ามาขนาดนี้แล้ว จะกลับทำไมอีกล่ะ อีกอย่างใกล้ถึงที่พักแล้วด้วย หัวหน้ายังบอกอีกว่า วันนี้คงนั่งรถเหนื่อยกันมาทั้งวันละมั้ง กลับที่พักไปก็พักกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สรุปแล้วจึงเดินทางกันไปต่อ ทางเข้าที่พักของเรานั้น สองข้างทางมันมืดมาก แล้วไม่มีบ้านคนอยู่แถวนั้นเลย บ้านที่พักเรานั้นอยู่ในซอยเปลี่ยวมาก เพราะตามบ้านที่พักตามแผนที่มา แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันดึกมากแล้วด้วย เพื่อนทุกคนภายในกลุ่มก็กังวลกัน จนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง เราเลยจอดถามทางว่าที่พักของเรานั้นไปทางนั้นไหม ในขณะนั้น ที่ บอก ชื่อที่พักชาวบ้านก็ทำสีหน้าแปลกๆแล้วเอามือชี้ไปทางซ้ายบอกเลย สามแยกไปก่อน บ้านพักอยู่ในซอยขวามือ และแล้วเราก็ ขับรถไปตามชาวบ้านที่บอก พวกเราทั้งหมดก็ตกใจกัน เมื่อกี้ขับรถผ่านตรงนี้มาแล้ว ทำไมมันไม่เจอ น้องในกลุ่มเริ่มสีหน้าไม่ค่อยดี เหมือนจะร้องไห้ บอกพี่หัวหน้าว่า หนูไม่อยากพักที่นี่แล้ว รู้สึกไม่ดี แต่หัวหน้าก็ยันย้ำคำเดิมว่า เรามาถึงที่นี่แล้ว เราคงต้องเข้าพักกันแล้ว รถตู้ก็ได้มาจอดถึงหน้าบ้าน เราก็พากันยกของลง ลงจากรถเพื่อเข้าไปในบ้าน ในขณะที่เดินเข้าไปในบ้านพักนั้นเราได้สังเกตเห็นว่า บ้านนี้เพิ่งจะถูกตัดหญ้าทำความสะอาด เหมือนกับไม่มีคนมาพักนานแล้ว เราก็จัดแจงแยกย้ายกันพักผ่อน เวลานั้นไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว เหนื่อยกันก็อยากจะพักผ่อนกันมากกว่า บ้านทั้งหมดมีอยู่3ห้องนอน1ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องครัวห้องนั่งเล่น ห้องนอนก็จะอยู่ข้างบนทั้ง3ห้อง ใช้ได้2ห้อง อีกห้องหนึ่งเจ้าของบ้านบอกไว้ว่า ห้องนี้ไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าของบ้านก็ได้ล็อกกุญแจไว้เรียบร้อย ห้องที่เราพักอยู่ชั้นบนนั้น2ห้องติดกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ ส่วนฝั่งตรงข้าม ของเราก็เป็นห้องพี่น้องขวาแขวด พวกหนุ่มๆนอนกันข้างล่าง ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนเป็นปกติ เราก็อาบน้ำเข้านอน พอรุ่งขึ้นก็ต้องตื่นเช้าไปเพื่อทำงานในตัวเมืองอีก ในขณะนั้น ที่นอนอยู่นั้น เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนเดินตุบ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  อยู่ที่ข้างข้างห้อง คนลากอะไรสักอย่าง ดิฉันคิดว่าคงจะโดนหลอกแล้ว พูดเลยในใจบอกว่า พรุ่งนี้ตอนกลับมาจะซื้อน้ำดอกไม้มาถวายให้นะ ให้ผ่านไปสักพักหนึ่ง เสียงก็ค่อยๆหายไป ในขณะที่นอนเคลิ้มๆดิฉันรู้สึกเจ็บที่หน้าอก เหมือนมีอะไรมาเหยียบอยู่ พยายามขยับขยับก็ไม่ได้ ดิฉันกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมา โอ้พระแม่เจ้า ผู้หญิงใส่ชุดดำนั่งยองๆบนหน้าอกของดิฉัน คือคนนั้น และตอนนั้นก็คือ ไม่หวั่นไหวแล้วน้ำตาไหล สวดมนต์ต่างๆให้เขาออกไปให้เร็วที่สุด อย่ามายุ่งกับดิฉันเลย แต่เขาก็ไม่ไปเขานั่งโยกตัวอยู่บนหน้าอก แล้วก็พูดพึมพำขึ้นมาว่า จากนั้นเราก็หมดสติไปเลย มารู้สึกอีกทีหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ดิฉันก็เลยรีบลุกไปเปิดประตูห้อง เห็นน้องผู้หญิงที่นอนอยู่กับดิฉัน รีบไปเข้ากอดน้องทันที ฉันร้องไห้ อยากจะกลับบ้าน พอเราทำอะไรเสร็จกันแล้วเราก็รีบลงมาข้างล่าง มาคุยกัน เราได้เล่าว่าเราเจออะไร พอเราเล่าเสร็จพี่หัวหน้าที่นอนข้างๆก็บอกว่าที่นอนอยู่ข้างล่างนะ เมื่อคืนนอนอยู่มองไปเห็นข้างบน เห็นเหมือน ตาคนมองลงมาข้างล่าง ตาสีแดงกล่ำ พี่หัวหน้าเขานอนอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกับ ห้องเจ้าของที่เจ้าของเขาล็อกห้องไว้ แล้วบนห้องสองห้อง จะเป็นไม้ มองทะลุ ช่องขึ้นไปได้ ทุกคนก็ต่างพากันตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า เราเลยถามแฝดว่าแฝดเจออะไรไหม นางบอกไม่เจออะไรเลยหลับสบายดี ลุงคนขับรถตู้ ได้เอาเศษหนังบางอย่างอะไรให้ดู เศษหนังอันนั้น เขียนเป็นอักขระ ลุงบอกว่าเป็นภาษาเขมร ลุงเจอมันหลังบ้าน พี่หัวหน้าก็บอกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เรารีบ ไปทำงานกันก่อนเสร็จแล้วเรารีบไปวัดกัน หลังจากที่เราเคลียร์งานเสร็จแล้วเราก็รีบไปวัดกัน เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อทำสีหน้าตกใจ แล้วบอกว่ารู้ไหม เขาตามพวกเองมาจากบ้าน ยังนั่งรอพวกเองอยู่ในรถ ทุกคนพากันเครียดหนัก เลยถามว่า หลวงพ่อมีวิธีอะไรแก้ไขไหม หลวงพ่อบอกเลยว่า เดี๋ยวจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ก็แล้วกันนะ หลวงพ่อก็ได้ นำน้ำมนต์ไปพรมทั่วรถ ก่อนกลับก็ได้แจกสายสิญจน์ให้คนละอัน แล้วบอกว่า ขอให้มีสติอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด หลังจากที่เรากลับ ลุง ขับรถตู้ได้บอกว่า เขามีญาติที่รู้จักกับพ่อหมอ เห็นเขาบอกว่าอยู่จังหวัดนี้ เราเลยอยากจะไป เดี๋ยวโทรไปหาเขาก่อนถามทางเขา ทุกคนตกลงพากันเดินทางไปหาพ่อหมอ เดินทางไปถึงบ้านพ่อหมอนั้น สุนัขได้พากันหอนตลอดทางก่อนที่จะเข้าบ้านพ่อหมอ พอถึงบ้านพ่อหมอ ได้มีหญิงชราแก่ๆคนหนึ่งเดินมารับ หญิงชราคนนั้น ก็ได้แต่งตัวชุดสีขาวเหมือนคนถือศีล หญิงชรานั้นได้บอกว่า พ่อหมอรออยู่ในเรือนแล้ว รีบเข้าไปหาเขาได้เลย ที่ฉันสังเกตได้ว่าหญิงชราคนนั้นได้แต่มองรถตู้ แล้วทำสีหน้ากังวลอย่างชัดเจน เมื่อเราได้มาถึงบ้านพบพ่อหมอ ในห้องของพ่อหมอมีโต๊ะพระเครื่องชุดใหญ่ แล้วมีหุ่นแปลกๆทำท่าทำทางน่ากลัว บรรยากาศทำให้ขนเริ่มลุก พ่อหมอเป็นผู้ชายอายุก็น่าจะ70-80 ปีนี่แหละ พ่อหมอพูดขึ้นมาว่า พวกเอ็งรู้หรือเปล่าว่า เล่นอยู่กับอะไร ทำไมพวกเอ็งถึงไปยุ่งกับเขา พวกเอ็งอยากเจอดีกันหรือไง พวกเราทุกคนต่างพากันตกใจ พี่ในกลุ่มก็เลยพูดไปว่า พวกเรามาทำงาน ไม่ได้มารบกวนใคร เราทำงานเสร็จแล้วเราก็รีบกลับบ้านกัน พ่อหมอก็บอกว่า พวกเองไปอยู่ที่ที่ของเขา เขาจะเอาพวกเองไปอยู่ด้วยนะ และลุงขับรถตู้ก็ได้หยิบเศษหนังที่เก็บได้ให้พ่อหมอดู พ่อหมอก็ได้มีสีหน้าเปลี่ยนไป แล้วบอกว่า หนังที่เก็บได้นั้น มันเป็นหนังของคนตายโหง คนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้ จะเป็นพวกที่คนที่เล่นของเขมรพ่อหมอบอก ได้นำหนังอันนั้นใส่ในขันน้ำ ในขันนั้นมีน้ำมนต์ แล้วหลวงพ่อก็สวดทำพิธี ในขณะสวดน้ำมนต์อยู่นั้น ก็ได้เกิดลมแรงพัดประตูหน้าต่างปิดปึงปังเสียงดังหลายครั้ง หมาแถวนั้นก็พากันหอนตลอด แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆคล้ายๆกลิ่นซากศพลอยมา พอทำพิธีเสร็จ ลมกับเสียงต่างๆก็ได้หยุดลง พ่อหมอก็ได้พูดขึ้นอีกว่า เขายังไม่จบ เขายังอยากจะเอาพวกเองไปอยู่ด้วย ไปรับใช้เขา ในกลุ่มของพวกเอง ว่างั้น เรากลับกทม.กันไม่อยู่ที่นั่นกันแล้ว พ่อหมอก็บอกขึ้นอีกว่า พวกเอ็งหนีไปไม่พ้นหรอก ในเมื่อพวกเอ็งอยู่ที่ของเขาแล้ว เขาก็จะตามพวกเอ็งไปอยู่ด้วย คือตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้ว ก็ได้พูดกับพ่อหมอไปดิฉันสับสนไปหมด กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย เราไปทำงานเราไปทำอะไรให้เขา เขาถึงได้ตามเอาชีวิตพวกเรา พวกเราทำอะไรผิดพูดจบพ่อหมอก็ได้หยิบเชือก ให้เส้นหนึ่ง พ่อหมอบอกว่า ให้เอาเชือกนี้ไปผูกรอบบ้าน แล้วอย่าไปยุ่ง กับที่ของเขา เราก็จะ ถามพ่อหมอ ว่าที่ของเขาคือที่บ้านหรือว่าอะไร ในตอนนั้น เราก็คิดขึ้นทันทีว่า จะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านเขาใส่ล็อกกุญแจไว้ไหม เราเลย ถามคนในกลุ่มว่า มีใครไปยุ่งกับห้องนั้นไหม พี่น้องในกลุ่มแฝดบอกว่า เมื่อคืนก่อนนอนได้ยินเสียงคนเดินเหมือนมีอะไรอยู่ในห้องนั้น หลายรอบ น้องบอกว่าเขารำคาญนอนไม่หลับ เลยไปเคาะประตูห้อง แล้ว เสียงนั้นก็เงียบไป น้องแฝดก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลับมานอนเหมือนเดิม เราเข้าใจทันทีเลยว่า ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ในห้องนั้น เลยถามพ่อหมอไป พ่อหมอเลยบอกว่า อย่าไปยุ่ง ที่ของเขาต่างคนก็ต่างอยู่ไป ถ้าคืนนี้ผ่านไปได้ ก็คงไม่มีอะไรแล้ว พวกเราทุกคนก็ต่างพากันไหว้และขอบคุณพ่อหมอ กลับที่พักกัน พอกลับไปถึงที่พักก็เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ได้กลิ่นซากศพลอยมาก่อนเลย ข้าวของกองกระจัดกระจายเต็มห้อง ผนังห้องถูกเขียนด้วยลิปสติกสีแดง ลุงขับรถบอกว่าเป็นภาษาเขมร ทำให้ทุกคนกลัวกันเข้าไปใหญ่ทีนี้ ลุงขับรถก็พูดปลอบว่า ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเอาเชือกที่พ่อหมอให้ ก็ไปผูกไว้ที่บ้าน คงจะไม่มีอะไรแล้ว ทุกคนก็เลยต่างพากันเก็บของทำความสะอาด ลุงขับรถก็เอาเชือกที่พ่อหมอให้ไปผูกไว้รอบบ้าน ลุงขับรถตู้เล่าให้ฟังว่า ขณะ ที่นำเชือกไปผูกอยู่นั้น เขาได้เห็นเงาดำๆอยู่บนต้นไม้และมองลงมาที่พวกเรา หลังจากที่ช่วยกันเก็บของเสร็จ เราก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะแยกย้ายทำภารกิจส่วนตัวและลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่น ดิฉันกับน้องที่พักอยู่ด้วยกัน ได้ขึ้นกลับไปเก็บของที่ห้อง ต่างก็รีบเก็บเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว แล้วรีบโทรศัพท์หาแม่ ดิฉันก็เล่าเรื่อง ที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แม่ดิฉันเองก็ตกใจ และบอกว่ารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ค่อยดี นอนไม่ค่อยหลับตั้งแต่ที่ดิฉันเดินทางมาต่างจังหวัด แม่เล่าให้ฟังว่า ฝันเห็นคุณยายของดิฉันมาบอกว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับคนในบ้าน ในขณะที่คุยกับแม่อยู่นั้นได้ยินเสียง เหมือนแจกันตกพื้น ดังมาจากข้างๆแล้วหน้าต่าง ห้องของดิฉันก็เปิดออก ลมพัดเข้ามาในห้อง ดิฉันรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างก็เหลือบไปเห็น หน้าต่างห้องข้างๆเปิดอยู่แล้วมีเงาดำๆยืนมองหาเรา ดิฉันรีบปิดหน้าต่าง แล้วบอกน้อง เราว่า สองคนเรารีบลงไปข้างล่างกันเถอะ ขณะที่กำลังออกจากห้องนั้น ได้ยินเสียงคนทุบประตูดังจากห้องข้างๆเรารีบวิ่งลงมาข้างล่าง แล้วก็ พี่เขาก็ถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า ดิฉันก็เล่าให้พี่เขาฟังว่า พี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ตอนอาบน้ำ มีคนยืนมองอยู่ข้างนอกรู้สึกเหมือนมีคนเดินมาอยู่รอบๆเราคุยกันได้สักพัก น้องที่นอนห้องเดียวกัน กับดิฉันก็มาบอกว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง ขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหม ดิฉันก็ โอเคได้ เดี๋ยวลุงขับรถตู้ขึ้นไปเป็นเพื่อน ในขณะที่เรากำลังขึ้นบันไดอยู่นั้น ได้ยินเสียงเหมือนบทสวดเป็นภาษาเขมร เรารีบหยิบโทรศัพท์ ออกจากห้องแล้ว ขณะที่เราเดินกำลงบันไดอยู่นั้น ฉันหันไปเห็นผู้หญิงที่เหยียบหน้าอกฉัน ยืนอยู่ที่มุมห้อง แล้วค่อยๆเดินมาหาพวกเรา ตอนนั้นเรารีบลงบันได มานั่ง รวมกันที่ห้องนั่งเล่น แล้ว รอเวลาให้ถึงเช้า ตอนนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ต่างคนก็ต่างเงียบไม่มีใครพูดอะไรกัน ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กลัวที่สุดในชีวิต ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ จู่ๆพวกเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ขึ้นอีกรอบ รอบนี้ดังกว่ารอบก่อนๆ ประตูกับหน้าต่างก็ค่อยๆเปิดออก เห็นเงาดำๆหลายเงาเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน จังหวะนี้ เรานึกขึ้นได้ว่า น้องแขวดกู้ อยู่บนห้องตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ลงมาเลย ดิฉันจึงตะโกนเรียก แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับแต่อย่างใด เราปรึกษากันว่า จะขึ้นไปตามกันทั้งหมดนี่แหละ พวกเราทุกคน ขึ้นไปตามกันเคาะประตูห้อง แต่น้องขวาแขวดก็ไม่ยอมเปิดประตู ดิฉันหันไปมองห้องข้างๆดิฉัน ห้องที่ล็อกกุญแจปรากฏว่า แม่กุญแจตกอยู่ที่พื้น ดิฉันสะกิดบอกลุงคนขับรถ เมื่อลุงเห็นแบบนั้นจึงรีบเดินเข้าไปในห้องแล้วเปิดประตู พอเปิดประตูเสร็จมัน ก็เหมือนห้องทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง มันมีกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นซากศพลอยมา เรามองไปเห็นแฝดที่กำลัง นั่งกรีดข้อมือตัวเองอยู่ที่มุมห้อง แต่เลือดไหลออกมาเยอะมาก และเราได้ยินเสียงคนเปิดประตูหน้าต่างออก พอหันไปเห็นแฝดน้องนั่งอยู่ ขอบหน้าต่าง และได้หันหน้ามาหาพวกเรา แฝดน้องยิ้ม ให้พวกเรา แต่คือรอยยิ้มของแฝดน้อง ฉีกไปถึงใบหู ยิ้มเสร็จ น้องก็กระโดดลงไปข้างล่าง คือตอนนั้นพวกเราทำอะไรไม่ถูกเลย มันเกิดขึ้นเร็วมาก พี่หัวหน้าห้อง ได้บอก ลุงให้ไปสตาร์ทรถจะพาแฝดไปโรงพยาบาล เราช่วยกันแบกแฝดพี่ลงมาข้างล่างแหละ แล้วพา กันไปกับแฝดน้อง พอไปเห็นแฝดน้องเราร้องไห้ก่อนเลย รู้ว่าน้องคงไม่รอดแล้วแหละ เธอตกลงมาหัวควาดหินข้างล่าง แต่พวกเราก็แบกเธอขึ้นรถไปโรงพยาบาล นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป จะไปติดตาม ในตอนที่2นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ติดตามในตอนที่2ได้นะครับ